กับเรียนท่านประธานสภาทอล์คครับท่านผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับผมเชิดพงษ์ดาราชนะครับฝ่ายรัฐบาลครับ AI นะครับ หลายคนรู้ว่าเป็นปัญญาประดิษฐ์นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วน่าทึ่งสำหรับมนุษยชาติณ ปัจจุบันนี้นะครับให้ AI เป็นรัฐบาลไทยแลนด์จะพัฒนาอย่างไรผมก็เห็นด้วยกับทางท่านอาจารย์เสน่ห์และท่านอาจารย์พนมนะครับว่าการทุจริตคอร์รัปชันมันก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะ AI ตรงไปตรงมาถูกก็ถูกผิดก็ผิดว่ากันไปตามนั้นนะครับแต่สิ่งที่ผม กำลังมองอีกมุมหนึ่งนะครับนั่นก็คือเราควรจะนำ AI เนี่ยมาพัฒนาพื้นฐานสำคัญในประเทศนั่นคือพื้นฐานครอบครัวครับมันคือความรักความผูกพันในครอบครัว ผมอยากจะให้ทางรัฐบาลเนี่ยนะครับได้ วิจัยวิเคราะห์และพัฒนาต่อยอดในเรื่องนี้ครับนั่นก็คือให้ AI Copy เมียของเราครับ
คนเดียวยังไม่กลัวพอเหรอ
มันแก้ปัญหาได้ทุกอย่างเลยครับท่านประธานครับไม่ว่าจะเป็นแก้ปัญหาเรื่องชู้สาวสามีไปมีชู้ไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยก็คือเราจะให้เมียเราเนี่ยเข้าอุโมงค์สแกนนะครับ เข้าอุโมงค์สแกนปุ๊บแล้ว AI มันจะสำรวจตั้งแต่อดีตแต่ชาติจนถึงปัจจุบันเป็นคนนิสัยยังไงมีความคิดยังไงขี้บ่นอะไรจุดดีจุดด้อยจุดเสียรูปร่างผิวพรรณหน้าตาออกมาเป็น ตัวคนอีกคนหนึ่งนั่นคือเมียแท้ๆของเราครับ
อ๋ออยากได้อีกคนหนึ่ง
อยากได้อีกคนหนึ่งแต่ไม่ขอเปลี่ยนใหม่ฮะ ซึ่งแน่นอนฮะเมียของเราก็สบายใจครับเพราะนี่คือฉันในอดีต เอาตั้งแต่ตอนสาวๆนะฮะที่จีบกันใหม่ๆเลยแล้วก็คัดแต่ DNA ที่ดีออกมาครับ อะไรไม่ดีของเมียเอาทิ้งให้หมดเลยฮะแล้วไปใส่ไว้ใน AI เมียขี้บ่นเอาออกนะครับเมียชอบด่าเอาออกนะฮะเมียชอบโทรตามเอาออกอะไรไม่ดีเอาออกหมดแล้วเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาไว้ในเมีย AI ของเรา
เอาให้เหลือเฉพาะช่วงก่อนแต่งอย่างเดียว
ถูกต้องครับพอหลังแต่งปุ๊บเอาออกให้หมดเลยฮะแล้วท่านคิดดูสิครับว่ามันจะเกิดประโยชน์ขนาดไหนครับสามีไม่นอกใจเพราะเราอยู่กับเมีย คนเดิมที่เคยเจอกันมาก่อนแต่งงานทุกๆวัน บางวันอาจจะมาลองรสชาติของปัจจุบันดูก่อนนะครับพอเบื่อปุ๊บไปลองรสชาติของเมียในอดีตที่เราชื่นชอบ ไม่ใช่แค่เมียนะฮะท่านประธานครับ สามีก็เช่นกันครับผัวเหมือนกันครับเอาเข้าเครื่องสแกนเหมือนกันเลยครับปรูดออกมาเป็น AI ผัวเราเบื่อผัวคนปัจจุบันก็ไปเอาผัวในอดีตที่เป็นผัวของตัวเองเห็นไหมฮะมันมีแต่ประโยชน์ครับท่านประธานเรามาพูดถึงเรื่องการพัฒนานะฮะเพราะปัจจัยขั้นพื้นฐานของครอบครัวเรื่องความรักความผูกพันตรงนี้มันจะทำให้ชาติของเราเข้มแข็งลูกก็ไม่มีปัญหานะสามีภรรยาก็ไม่หย่าร้างกันอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตโดยใช้ AI ที่เป็นมนุษย์จริงๆเสมือนจริงมาเป็นความรักความผูกพันในครอบครัวครับท่านประธานครับ นี่คือ สิ่งที่รัฐบาลจะพัฒนาไปแน่นอนนะฮะและนอกจากนั้นเนี่ยนะครับปัญหาของคนไทยคือเรื่องของภาษาอังกฤษครับเรามี AI เนี่ยเราจะพัฒนาตั้งแต่หูฟังเลยครับแล้วก็เสียงพูดด้วยคนไทยหรือสสสวบางท่านที่พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งเนี่ยนะฮะหรือสำเนียงไม่ได้เนี่ยนะครับเราจะใช้เครื่องนี้เลยฮะแล้วสื่อสารได้กับคนทั้งโลกครับ ฟังปุ๊บเขาพูดมาเราได้ยินพูดอังกฤษมาเราได้ยินเป็นภาษาไทยเราพูดไทยออกไปปุ๊บจะมีลำโพงติดตรงหน้าอกเลยนะฮะออกไปเป็นภาษาอังกฤษ
โอ้
ไปเจอคนญี่ปุ่นก็ปรับโหมดญี่ปุ่นเจอคนจีนปรับโหมดเป็นคนจีนโอ้โหเราจะใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ติดต่อกับคนได้ทั้งโลกครับแล้วก็จะพัฒนามาให้ประชาชนคนไทยใช้ทั้งหมดครับไม่ต้องเสียเวลาเรียนภาษาเพราะใช้
อ๋อ
AI พัฒนาตรงนี้เลยครับท่านประธาน
อ๋อแม่ดาหลาก็พูดได้ทุกภาษาเลย
ได้ทุกภาษาครับ แต่ที่สำคัญที่สุดไม่ว่าจะพูดได้กี่ภาษาก็แล้วแต่เราต้องพูดภาษาคนให้ได้ก่อนครับท่านประธานครับ ต้องพูดกับคนให้รู้เรื่องก่อน นี่แหละฮะคือสิ่งที่ผมมองว่าการนำ AI มาพัฒนา ในระบบราชการนะฮะในการทำงานของรัฐบาลเพื่อให้ไทยแลนด์พัฒนา คือการนำมาใช้ประโยชน์ควบคู่กับคนจริงๆไม่ใช่ให้ AI มาแทนคนทุกอย่างเพราะถ้า AI แทนคนทุกอย่างคนจะไม่มีคุณค่าเลยแต่ขอให้คุณค่าและประสิทธิภาพของคนและ AI อยู่คู่กันไปไทยแลนด์ก็พัฒนาครับขอบพระคุณครับ
โอ้ครับ ฟังแล้วทำให้รู้ว่า คนต้องใช้งาน AI ให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะมีแนวความคิดของการค้าที่ให้ AI ช่วยใช่ไหม
ครับ
เรียนเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมณภัทร ชุ่มจิตตีนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านประธานครับท่านเสน่ห์นะครับก็ขึ้นมาก็บอกก่อนเลยรัฐบาลของเราเนี่ยนะครับต้องเปลี่ยนให้เป็น AI มาบริหารเพราะว่าของพวกเราเนี่ย คนเคยด่ากันก็เอามาร่วมรัฐบาล นะครับผมถามหน่อยนะครับผัวเมียอยู่ด้วยกันทุกวันเนี่ยด่ากันไหมครับ ทะเลาะกันไหมครับ ยังอยู่ด้วยกันเลยครับแทงกันยับก็ยังอยู่ด้วยกันเลยครับ ถูกไหมฮะ
ไปแทงอะไรกันมาครับ
บางคนใช้มีดครับดุร้ายครับทำร้ายร่างกายครับ
อ๋อคิดว่าซื้อหวย
ซื้อหวยก็เป็นส่วนหนึ่งครับท่านประธานครับอยากให้ท่านมองข้อดีบ้างนะครับว่านี่คือการรักและสามัคคีปลองดองกันนะครับทำงานร่วมกันได้หันหน้าเข้าหากันได้นะครับท่านพนมก็พูดถึงเรื่องทางด่วนนะครับคือเราจะเอา AI เนี่ยนะครับมาอยู่กระทรวงคมนาคมทำควบคู่กันไปนะครับเพื่อให้ดูแลกิจการทางด่วนโดยเฉพาะเลยครับท่านประธานครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้ AI เนี่ยช่วยวิเคราะห์นะครับช่วยประเมินนะครับคนที่จะขึ้นทางด่วน เพราะชาวบ้านที่มาจากบ้านนอกพอมาเข้ามาในเมืองในกรุงเทพนะครับบางคนงงครับมาเจอป้ายทางด่วนเขียนนะครับ
งงยังไงครับ
เงินสด แล้วเขาก็ไม่กล้าเข้าช่องนั้นท่านประธาน เพราะว่าเพิ่งดาวมาใหม่ๆครับ
อ๋อยังผ่อนอยู่
ยังผ่อนอยู่ครับก็ไม่กล้าเข้าเอ๊ะจะเข้าช่องไหน ไอ้ช่องสีฟ้าอีสีฟ้าเข้าไปก็ไม่ได้ประตูมันก็ไม่เปิดให้
มันต้องมีช่องเงินผ่อนด้วยนะ
ครับท่านประธานครับและอีกอย่างหนึ่งครับ AI เนี่ย จะมาช่วยนะครับช่วยการควบคุมว่าป้ายที่ติดบนทางด่วนเนี่ย ให้มันเกิดประโยชน์เป็นจริงเขียนครับว่าทางด่วน แต่พอขึ้นไปแล้วเป็นยังไงครับติดกว่าข้างล่างอีกครับท่านประธาน
หางยังไม่ได้จ่ายเงินเลย
ใช่ครับท่านประธานครับแล้วมาสายกันเนี่ยเพราะอะไรเพราะติดทางด่วน มันด่วนตรงไหนครับทางด่วนก็ควร ให้มันด่วนจริงๆทางด่วนแต่วิ่งได้80ท่านประธาน
ช่วงไหนไม่ด่วนให้เปลี่ยนชื่อ
ใช่ครับท่านประธานครับบอกเลยทางนี้ไม่ด่วนนะทางนี้รถติด บอกไปอย่างเงี้ยครับท่านประธานอันนี้ก็จะช่วยได้นะครับรัฐบาลของเราก็ใช้ AI มานานแล้วนะครับทุกวันนี้ยังใช้ครับ ใช้อดีตผู้บริหาร AIS ครับท่านประธานครับ
มันยังเป็น AI ตัวเล็กอยู่
ใช่ครับท่านประธานครับ
เป็น AIS
AIS ตัวเล็กครับท่านประธาน
ถ้าใหญ่ขึ้นต้องเป็น
ก็เป็น AI XXL เลยครับท่านประธานครับ ถ้าท่านประธานต้องการอย่างนั้นนะครับท่านประธานมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียอยู่ที่ว่าเราจะนำมาใช้อย่างไรนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ AI นำทั้งหมดเนี่ยผมเชื่อว่าประเทศไทยเรายังไม่พร้อมขนาดนั้นนะครับฝากไว้เท่านี้ครับท่านประธานครับ
โอ้ได้ ทางเลือก ที่ดีในการให้ AI มาบริหารประเทศได้ดีมากเลยนะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญอาจารย์ฝนมาเนี่ยอาจารย์ฝนได้ฟังพวกเราอภิปรายแล้วอยากฟังความคิดเห็นนะครับว่าถ้า AI เป็นรัฐบาลเนี่ย จะมีประโยชน์หรือจะช่วยอะไรได้บ้างนะครับเชิญครับอาจารย์ฝนครับ
ก็อยากจะบอกว่า AI เองเนี่ยมันเหมือนเป็นเครื่องมือนะฮะซึ่งการที่มันเป็นเครื่องมือเนี่ยนั่นหมายความว่าคนดีก็เอาไปใช้ได้ คนชั่วก็ใช้ได้เหมือนกัน ผมยกตัวอย่างนะฮะเรื่องของบัตรทางด่วนนะฮะ ถามว่าจริงๆแล้วในทางเทคนิคนะฮะออกแบบได้ไหมคำตอบคือมันก็ทำได้อยู่แล้วฮะแต่ตังค์มันจะไม่ได้หลายรอบ นะฮะเขาอาจจะปรึกษา AI มาก่อนก็ได้ฮะ ว่าต้องทำยังไงดำเนินการยังไงมันถึงจะได้หลายรอบนะฮะก็คือทำให้มันใช้ด้วยกันไม่ได้ไปก่อน รอบแรก นะฮะพอเดี๋ยวก็พอใช้ไม่ได้ลำบากใช่ไหมฮะบ่นๆกันเดี๋ยวก็ทำไมฮะ ก็ขอให้มัน ทำกันได้อีกทีนึงก็
อ๋อ
ได้ออกงบใหม่มาอีกอันนึง
หมายถึงว่า
ให้มันเกิดการเขาเรียก integrate หรือให้มันใช้ได้ร่วมกันมันจะได้สองรอบแล้ว
AI จะดีจะแย่นี่อยู่ที่คนใช้ใช่ไหม
อยู่ที่คนถาม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอยากจะให้เห็นภาพนะฮะว่า มันก็มีทั้ง AI ที่มันคนใช้ไม่ดีก็ใช้ในทางที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นที่สำคัญคือคนดีก็ต้องรู้จักใช้ AI เพื่อที่จะปราบปรามแล้วก็ กำกับดูแลให้มันถูกต้องด้วยนะฮะก็เหมือนพระบรมราโชวาทนะฮะขออนุญาตอัญเชิญนะฮะที่ท่านเคย รับสั่งไว้ว่าต้องควบคุมคนไม่ดี ไม่ให้มีอำนาจไม่ให้ก่อความเดือดร้อนนะฮะอันนี้ก็ต้องควบคุมไปถึง AI ด้วยนะต้องควบคุมไม่ให้ใช้ AI ในทางที่ไม่ดีไม่ให้มันมีอำนาจแล้วก็ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนนะฮะนั้นสุดท้าย AI คือเครื่องมือ นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่การใช้ขอยกตัวอย่างอีกกระทรวงหนึ่งที่น่าสนใจคือกระทรวงเกษตร นะฮะกระทรวงเกษตรเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยเราเป็นแนวเขาเรียกเกษตรเฮโลใช่ไหมฮะเฮโลกันไปปีนี้ปลูกอะไรแล้วขายได้แพงนะฮะบ้านข้างๆปลูกอันนี้แล้วได้ตังค์รวยปีนี้ก็อยากจะขายบ้างปลูกบ้าง นะฮะสุดท้ายแล้วก็เฮโลกันไปคือไงฮะ ผลผลิตออกมาชนกันมาดั้มราคาแข่งกันขายถูกก็พากัน ตายไปด้วยกันนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามี AI เข้ามาเนี่ยมันก็จะช่วยวิเคราะห์ในภาพรวมได้นะว่าตอนนี้มีความต้องการอยู่ตรงไหนนะฮะจะผลิตตรงไหนให้มันตอบโจทย์กับความต้องการตามเวลาที่เหมาะสมยิ่งตอนนี้ทำไมฮะเขาไปถึงดาวอังคารกันแล้วฮะนะฮะ อีลอน มัสก์จะไปดาวอังคารแล้วฮะความอุปสงค์อุปทานเราเนี่ยไปถึงดาวอังคารแล้วนะฮะไม่รู้ว่าทางเกษตรนี้เราจะ คิดผลิต พันธุ์ข้าวนะฮะที่มี DNA สายพันธุ์ที่ไปปลูกดาวอังคารกับเขาได้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะถ้าคิดการไกลจะไปกับอีลอน มัสก์ ก็เชิญไปได้ <laughs> นะครับก็อันนี้ก็คือถ้าเอา AI เข้ามาช่วยนะฮะช่วยคิดพิจารณามันก็อาจจะช่วยวางแผนไปได้นะฮะแต่ก็ไม่ต้องอาจจะไปถึงดาวอังคารนะเอาแค่ในโลกเราให้เพียงพอก็น่าจะ พอไปได้ครับผมประมาณนี้ครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ฝนครับ
ครับผมครับ
ครับ
เขื่อนสิริกิติ์นี่ ที่อยู่พิษณุโลกนี่เขื่อนสิริกิติ์นี่เขาอยู่จังหวัดอุตรดิตถ์